ทุกคนนะครับ Speed Drift อัปเดตมาอีกแล้ว ตื่นเต้นมากเลยรถคันนี้ฮะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า Class X หรือว่าอะไรครับ ผมเพิ่งประกอบเสร็จนะครับ อย่างเท่อะดูดิ โอ้ ผมอยากรู้แล้วนะว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวผมใช้สีนี้ดีกว่า ปรับแต่งได้ป่ะ ปรับแต่งอะโอ้ ผมอันนี้ไม่ค่อยเป็นนะฮะกับรถคันนี้ ผมยังเล่นไม่เป็นอะคันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า Class X ที่ผมประกอบหรือว่าไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรที่ผมประกอบเสร็จเมื่อกี้นี้นะฮะว่ามันจะโหดสักแค่ไหน เดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่าอ้าวเฮ้ยเวนอะไรครับเนี่ย อ๋อ มันอัปเดตใหม่ อุ้ย อัปเดตใหม่แม่ง อ๋อ เหมือนเดิมเหมือนเดิม มันเป็นการอัปเดตที่โคตรยิ่งใหญ่คือแบบใช้พื้นที่เยอะมาก คือผมต้องลบ 3 เกมออกไปคือ Boxing Star Don't Beat แล้วก็ Lazada ครับผมลบ 3 แอปนี้ออกไปเพื่ออัปเดตเกมนี้ฮะ ซึ่งโอ้โหแม่งอัปเดตโคตรยิ่งใหญ่อะคือแม่งยิ่งใหญ่กว่า One Piece Bounty อีกอะคือ Bounty เฮ้ยดูดิเฮ้ยพวกรถ Class B อะเด้อโอ้โห สู้เขาไม่ได้ โอ้โหมันเอา Class A คันโหดมาด้วย มามันคงสงสัยครับ เฮ้ย ไอพี่คนนี้แม่งเอารถอะไรมาใช้วัดรูไม่เห็นเคยซื้อ เอาเฮ้ยแม่งคันเดียวกันกับรูอะโอ้โหเวรละกู ไป เร็วๆอยากแข่งแล้วอยากแข่งแล้วอยากแข่งแล้ว สาม สอง โอ้โหแม่งภาพสวย ภาพสวยปึ๊บอ้าวเนี่ยนะ Super Start แม่งเบา Class B เฮ้ยแต่ถือว่าแรงอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยชนชนเฮ้ยเริ่มแรงแล้ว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 โอ้ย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 ขับไม่ค่อยดีเท่าไหร่คันนี้อุ้ยแต่เร็วนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหมึงแซงทางโค้งเลยไหมคันนี้สุดจริงสุดจริงเย็ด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 แซงไปแล้วแซงไปแล้วที่สี่ที่สี่เป็นยังไงเป็นยังไงไม่รู้จักพี่เสียดายผมออกตัวช้าไปหน่อยตอนแรกนะครับอือหือ KWwg เข้าไปต้องดิฟไม่ทันอะถ้าชนนะแม่งเสียความเร็วเลยถ้าชนแล้วเสียความเร็วอ้าวเข้าทางลัดกันเข้าไม่ได้นะฮะผมก็เลยจะไม่เข้ามาอุ้ยที่สามแล้วเว้ยที่สามแล้วเว้ยพี่ชินด่านนี้แล้วถอยไปพวกกระจอกดิฟดิฟโอ้ยโอ้ยชนชนโอ้ยโอ้ยชนเข้าไปใหญ่นะโอ้โหแม่ง Class B แม่งแซงทางโค้งว่ะเร็วแรงแซงทางโค้งดึบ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 เอาเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหแม่งเร็วกว่าผมอีกแย่จริงๆนะ double boost นะฮะเอ้ยอย่าโอ้โหชนชนเสียเสียเลยจะใช้ไนโตรซะหน่อยเอ้ยเอ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้แซงแซงแซงโอ้โอ้ my god ผมไม่เล่นนานผมเข้าทางนั้นไม่เป็นนะโอ้โหตกที่สี่เลยว่ะดูดิ แย่จัง ใช้บูทไปฮะ ผมว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคันนี้ดูเหมือนมันจะสู้ Class B ไม่ได้ซะด้วยฮะ หรือว่าผมยังไม่ได้ปรับแต่ง น่าจะยังไม่ได้ปรับแต่งครับรถคันนี้ โหยโอ้โห มีนี่ด้วยเหรอ มีความสามารถพิเศษด้วยเหรอ ยอดว่ะ ไอสองคันหลังนั้นมันใครวะ มันใช้รถอะไรวะ ทำไมมันตามผมไม่ทันวะ งง แม่งตามผมไม่ทันในสองคันหลังนั่นนะ ผมว่าความเร็วนะ อยู่ในระดับรถ Class B เว้ย ผมว่าแม่งยัง ถ้ามันโหถ้าแม่งอัพเต็มนะ ผมว่าน่าจะประมาณ Class A อะ ไม่รู้ว่าความคิดส่วนตัวแต่ถ้าเกิดอัพแบบนี้แม่งก็ Class B อะแค่ Class B นะ ความคิดส่วนตัวผมนะ แต่บางคนอาจจะคิดว่ามันโหดก็ได้ ผมเฉยๆฮะ ผมไม่ตื่นเต้นมาก แม่งรถประหลาดแบบเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโหดตลอดหรือเปล่า แต่แม่งมีคุณสมบัติพิเศษไง คือแม่งแปลกจริง แต่ผมตกที่สี่อะดูดิ ตกที่สี่แน่เลย เออ เข้าเส้นชัยอันดับสี่แน่เลยว่ะ ต้องรีบ โอ้ยโอ้ยฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ทันก็อย่า ไม่ทันก็อย่าไอ้น้อง ไม่เข้าทางลัดด้วยต่อให้ ไม่ทันก็อย่ามาโชว์โหด ผมไม่เข้าทางลัดด้วยต่อให้ ต่อให้ อย่าโชว์โหด อย่าโชว์โหด ไม่รู้จักพี่ อย่าโชว์โหด ไอ้น้อง ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูเข้าทางลัดไม่ได้หรอครับ ขอโทษทีนะครับ คือพี่สายแซงฮะ drift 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 เข้าไปเอ้ยเอ้ยไอ้เว้น ไอ้เด็กเว้น เฮ้ยเอ้ย โอ้โห ที่สามว่ะ ที่สามครับพี่น้อง เอ้ย ที่สองเหรอ อุ้ย ผมเข้าก่อนเขาเหรอ งง เห็นไหมจากที่สี่แม่งขึ้นมาที่สอง ผมว่าถ้าอัพเต็มนะระดับรถ Class A ถือว่าเทียบกันได้นะ ผมไม่รู้เขาเรียกว่า Class S Class X หรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าแม่งเป็นคลาสใหม่อ่ะ คือผมก็ไม่ได้รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ได้ศึกษา Speed Drift ถึงขนาดนั้นนะครับ ทั้งที่ผมเล่นมาตั้งนาน ผมก็ยังไม่ได้สัมผัสรถมอเตอร์ไซค์สักที หรือว่ากิจกรรมตอนนี้เขาแจกเนี่ย ผมไม่ได้รับนะ เออ ผมไม่ได้เล่นไง กินน้ำหน่อย เดี๋ยวเขาไปอัพรถก่อนนะครับผม <coughs> รถคันนี้ลงรถเนี่ยฮะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า X หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า Class X กันหรือเปล่านะฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเรียกกันว่าอะไร แต่ว่ามันไม่ได้มีอยู่ในนี้นะ แต่ว่า Class A มีคันใหม่เว้ย โอ้ my god Hades รถคันใหม่ฮะ อย่างเท่ อย่างเท่ โอ้โห ฉากหลังแม่งโคตรสวยอะ โอ้ Crystal Star จากที่เป็นรถกะโหลกกะลาดูสวยสำหรับ Class A แม่งปรับฉากหลังให้แม่งสวยขึ้นอ่ะ โอ้โห รถหมีเว้ย รถแพนด้า โอ้โอ้โห กระจอกเหมือนเดิม คันนี้ก็ถือว่าปรับแต่งข้างหลัง ปรับซักข้างหลังสวยเลย แต่รถก็ยังกระจอกเหมือนเดิม อันนี้ก็โอ้โหแม่งสวยว่ะ ผมชอบเพราะฉากหลังมากเลย เนี่ยผมชอบเพราะฉากหลัง โอ้ อย่างเท่อย่างเท่ เดี๋ยว Class S เหรอ Class S ก็ยังไม่มีครับ ดูเหมือนมันจะไม่ได้นับอยู่กับคลาสนะ มันเหมือนเป็นรถที่ให้ต่อเองนะ เพราะผมนั่งต่อกับมือตัวเองเลย สีแดงป่ะ สีแดงแม่งจ้าบว่ะ สีขาวเฉยๆ สีดำเท่ สีดำเฟี้ยวฟ้ากระดิ่งแมว สีน้ำเงินก็ทะเลปกติ อันนี้ก็สีเหลืองก็เฟี้ยวดิ นี่ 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 โอ้โห สีขี้เลยเหรอ สีน้ำตาลเลย เอาสีนี้ได้ไหม สีนี้แหละ นี่ จ้าบ จ้าบเว้ย จ้าบ จ้าบ ป้า มาแล้ว สีแดงเฉิดฉาย สีแดงเฉิดฉาย บันทึกก่อน บันทึก อ้าว ยังไม่มี เวนอะโอเค ออก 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 สีเขียววะ สีเขียววะ เดือเดือเดือไม่งอ ไม่งอ ไปพวกเรา ไปแข่งกันปกติดีกว่า ไปนี่จะเป็นตอนสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะเล่นให้ทุกคนดู ว้าว มาแล้ว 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 อะไรครับ Speed Drift ส่งเลยมา patch ใหม่ที่เขาเพิ่งอัปเดตนะครับ อู้ด่านนี้ British Cartel ผมชอบมากเลย มันเป็นด่านที่เล่นง่ายโคตรๆนะครับ แถมผมรู้ทางลัดด้วยนะ แต่ผมลืม ผมว่า 50-50 คือจำได้นะ ทางลับที่หลายคนอาจจะรู้ ก็รู้หลายคนอะดูดิ ไม่มีใครเอา นี่คุณ โอ้ยแม่งคันนี้แม่งโหดเว้ย โอ้ยไทยแลนด์ก็แรง Class B เว้ย นอกนั้นก็เป็น Class X คันใหม่กับ Class A โอ้โหผมขึ้นที่หนึ่งเฮ้ยอย่ายุ่ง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 กับเฮียอย่ายุ่งกับเฮียไอ้น้องไอ้หนูไอ้หนูเฮ้ยคันนั้นแม่งขึ้นว่ะแม่งขึ้นเหรอแม่งขึ้นเหรอขึ้นเหรอขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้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 ยรถคันนี้แม่งแรงไปหน่อย มันก็เลยไม่เหมาะสำหรับการ drift แบบนี้ ต้องใช้ความเร็วในการขึ้นน้ำพุนะฮะโอ้โหผม จริงๆผมจะลอยข้ามไอ้นี่นะแต่แม่งไม่ทันว่ะ ผมจำเทคนิคไม่ได้อะประเด็นผมไม่เล่นนาน ถ้าเลี้ยวขวาจะเร็วกว่าเลี้ยวซ้ายไป ปึ๊บเก็บในตัวใช้ จังหวะนี้ KWwg ไป จังหวะนี้ด้วยจังหวะนี้เอ้ย จังหวะนี้ต้องเบาๆหน่อยเบาๆเบาๆตึ๊บตึ๊บ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยเข้าได้ละ โหตื่นเต้นตื่นเต้นเอ้าทำไมคันนี้ตกอยู่ที่3วะ ตูงงตูงงอ้าวไอ้หนูเจอกันแล้วนะพี่น้อง drift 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 ไป ดึบดึบเสียบมันอยู่ดับมันอยู่ไปเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชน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 ใหญ่แล้วชนใหญ่แล้ว ผมตกที่4อีกแล้วดูดิ นี่ทางนี้มันจะเร็วกว่านะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคันนี้มันจะแรงหรือเปล่านะ ปึ๊บ ผมยังไม่ก้าวไปไต่แรงนะคันนี้ เพราะผมยังไม่แน่ใจกับมันนะ ยังไม่มั่นใจอะไร ไม่ใช่แน่ใจหรอก ข้ามข้ามข้ามไปพี่น้องข้ามไป เออ ต้องแบบนี้ จังหวะนี้มันต้องแบบนี้เว้ย snap drift snap drift ไปรัวๆ snap drift รัวๆ จังหวะนี้ CWW อ๋อ ไม่ได้วะไม่ได้ เก็บในตัวไว้ เก็บเออไม่เก็บแล้วไม่ใช่เก็บแล้วใช้ใช้เอ้ยเอ้ยจังหวะนี้ต้องเบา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 และเข้าทางลัดอย่างสวยงามนี่แหละ ผมว่าผมที่สี่ว่ะ เออ ผมก็ยังที่สี่อยู่เหมือนเดิมนะฮะ ผมเก็บทำยังไงก็ได้ แต่ผมก็ยังอยู่ที่สี่ไปเข้าทางลัดเข้าทางลัด โอ้โห ตามพี่แม่งไปเลยเฮ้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 ยไปกระโดดข้ามกระโดดข้ามไอ้หนูเอ้าลืมเข้าทางลัดลืมเข้าทางลัด เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงเส้นชัยแล้ว มันจะถึงเส้นชัยแล้วยังจะโอ้โหตู เข้าเส้นชัยไม่ทันทุเรศจริงๆ drift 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 ไปไปห้าสี่สามสองสร้างปาฏิหาริย์ให้พี่หน่อย โอ้โหแม่ง คือผมแตะเส้นชัยแล้วปะทำไมมันไม่ทัน ผมแตะเส้นชัยแล้วปะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ